หรือชีวิตของตัวเอง เพราะผมก็เคยนั่งคุยกับเพื่อนว่า เคยรู้สึกไหมว่าพวกเราทำงานหนักเกินไป เพราะเวลาเรานั่งล้อมวงกันทีไรเราก็จะบ่นกันเรื่องว่าเราทำงานกันหนักไปเพื่ออะไรนะฮะ แต่ทุกคนก็จะบอกว่า เดี๋ยวเราก็จะแก่ แล้วพอเราแก่เนี่ย มันก็จะไม่มีใครดูแล แล้วพอเราเป็นโรคร้ายแรงตอนแก่เนี่ย มันต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล ในการรักษา บางคนก็จะบอกว่า แต่ก่อนที่เราจะแก่เนี่ย พ่อแม่เราแก่ก่อน ถ้ามึงอยากทำงานน้อยเนี่ยแปลว่ามึงไม่กตัญญู เพราะว่าถ้าพ่อแม่เกิดเป็นอะไรไป แล้วจะเอาเงินที่ไหนรักษานะฮะ ก็คิดว่านั่นก็เป็นเงื่อนไขสำคัญอันนึงเหมือนกันที่ทำให้ เราต้องทำงานเยอะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ต้องการสะสมเพื่อให้ร่ำรวยอะไรนักหนาก็ได้แต่ว่า เรารู้สึกตลอดเวลาว่า เราไม่ค่อยมีความมั่นคงในชีวิต อย่างน้อยก็ในเรื่องของค่ารักษา แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะฮะ